สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำส้มตำไทยกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีมะละกอ แครอท ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ มะนาว พริกจินดาแดง กระเทียม กุ้งแห้ง แล้วก็ถั่วลิสงคั่วค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ มะละกอค่ะ ปอกเปลือกและล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนำมาขูดหรือสับเป็นเส้นตามคลิปเลยค่ะ ตามด้วยแครอทค่ะ นำมาขูดเป็นเส้นเหมือนกันเลยค่ะ แครอทเราจะใช้ไม่เยอะนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาลงมือตำกันเลยค่ะ นำพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็กระเทียมไปโขลกรวมกันให้ละเอียดเลยค่ะ ความเผ็ดก็ตามชอบได้เลยนะคะ นำถั่วฝักยาวลงไปค่ะ โขลกแค่พอแตกค่ะ ถั่วลิสงคั่วค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ มะเขือเทศค่ะ มะนาวค่ะ วันนี้เราใช้มะนาวอยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงชูรสเล็กน้อยค่ะ สำหรับผงชูรสใครไม่ชอบไม่ใส่ได้ค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นชิมรสตามชอบค่ะ ปรับรสด้วยน้ำตาลปี๊บเล็กน้อยค่ะ ส้มตำไทยเขาจะออกรสชาติเปรี้ยวและหวานนะคะ ได้รสชาติตามความต้องการแล้ว นำเส้นมะละกอและแครอทที่ขูดไว้ลงไปค่ะ จากนั้นตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ชิมรสตามชอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปรับรสด้วยน้ำปลาค่ะ เพราะว่าเราใส่เส้นมะละกอลงไปก็จะมีความจืดเล็กน้อยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ โรยหน้าด้วยถั่วลิสงคั่วและกุ้งแห้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาและสีสันน่าทานเชียวค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวบ้านๆสไตล์ Beer ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ